สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ ผมก็ได้ ไปรับ <coughs> เลื่อยยนต์ตัวใหม่นะครับ ที่เอามาทดแทน ไอ้ตัวที่เสียไปนะครับ พังไป ตัวนั้นก็ยังใช้ได้อยู่นะครับ เลยซื้อตัวใหญ่มาเพิ่มอีกตัวหนึ่ง เรามาลองแกะเลยครับ พามโอ้ โอ้ อะไรเนี่ย โอ้ เป็นบาร์ โอริกอนนะครับ พร้อมกับ safety หนึ่งอัน คู่มือนะครับ โอ้ นี่ต้องเก็บไว้นะครับ แกลลอน เบนซิน 2 ที 2 ลิตร บอกมาให้เรียบร้อยนะครับ อัตราการผสม 2 ที นิวเวสนะครับ 1 แกลลอน 1 ลิตร ประมาณ 80 บาท ประกับนะครับ ชุดอุปกรณ์ นะครับ เป็น หัวแฉกน็อตเนิร์ด อะไรอีก ท่อไอเสียนะครับ โอ้ ยังใจ เสียงคงจะลั่น <laughs> มีอะไรอีก โซ่เลื่อยนะครับ ขนาดอย่างนอ 3/8 นะครับ P โซ่เล็ก นี่ ประกับล็อกบาร์ นี่พระเอกของงานครับน้ำมันแรม หมด นะฮะ โอ้โฉมใหม่สวยครับสวย สวยมาก นะครับ New Wave 6688i นะครับ นะฮะ ผมมีท่อไอเสียมาให้2ลูกนะครับ กันว่าลูกนี้มันจะระเบิด ก็เลยแถมมาให้อีกลูกหนึ่งนะครับ บอดี้ สวยงามครับ สวยเลยทีเดียว เหมาะ แน่นหนานะครับ ไม่โคลงเคงเหมือน New Wave 488 พัดนะครับไม่เหมือนกันตัวนี้จะใหญ่กว่านะครับ โอเคครับเดี๋ยว เรามาลองไปด้วยกันนะครับเดี๋ยวจะลองเครื่องยิมนี้นะครับ เดี๋ยวขอประกอบก่อนนะครับ ว้าว เนี่ยแพ็คมาให้อย่างดีนะครับถุงซิปนะครับนี่ ขาดซะแล้ว นี่นะครับถ้าของดี นะครับมีราคาหน่อยตัวนี้เป็นบอดี้มันจะเป็นเหล็กนะครับ มีน็อตยึด2ตัวนะครับ แล้วก็ ดูโครงสร้างแล้วแข็งแรงน่าดูนะครับ โอเคครับเดี๋ยวไว้ติดตามกันตอนเทสเครื่องครับผม